โอเค ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาตัวนี้ผมมีอะไรอยากแจ้งนิดนึง คือหลังจากนี้ทางช่อง BEGINPLAY จะยกเลิกการใช้ช่วงรีวิวไปเลยแบบถาวร เนื่องจากผมอยากทำให้ตัวคอนเทนต์มันมีความเป็น Exclusive ของช่องมากขึ้น อยากให้มันฟังเป็นกันเองเหมือนแบบมีเพื่อนมาเล่าให้ฟังมากขึ้นกว่าเดิม แล้วผมก็รู้สึกว่าไอการที่ต้องมาแบ่งช่วงเป็นท่อนๆ เพื่อการทำรีวิวมันค่อนข้างเหนื่อยเวลาทำสคริปต์เอาเป็นว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดผมอยากจะเอาเกมไหนมาทำรีวิว ผมจะขอใช้ชื่อช่วงนี้ว่าเล่นแล้วเล่าไปแทน เป็นการ adapt เอาช่วงแชร์ประสบการณ์อย่างเกมเก่าเล่าใหม่มาฟิวชั่นกับการรีวิว เน้นเล่าให้ฟังเพลินๆว่าเล่นแล้วไปเจออะไรมาบ้าง มีอะไรที่ชอบหรือว่าไม่ชอบตรงไหน โดยที่เนื้อหาโดยรวมก็เป็นสิ่งที่คนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อเกมมาเล่นก็ควรจะต้องรู้ แล้วผมก็สัญญาว่าทั้งเนื้อหาและก็ภาพสปอยผมจะทำให้มันมีน้อยที่สุด เพราะผมเข้าใจว่าคนที่เขาไม่ชอบการสปอยมันมีเยอะ เอาเป็นว่ายังไงก็ฝากช่วงเล่นแล้วเล่าไว้ด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับช่วงเล่นและเล่าตัวแรกนี้ก็แน่นอนครับ Alan Wake 2 เกมที่ผมรอมานานจนเกือบจะเลิกหวังไปแล้ว แต่จู่ๆมันก็โผล่มาจนผมต้องไปหยิบมาเล่นแล้วเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคยวิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU2 Shop หากคุณอยากจะลองเล่น Alan Wake 2 แต่ว่ายังไม่มีคอมแรงๆเอาไว้สำหรับการเล่น ผมก็ขอแนะนำคอมพิวเตอร์จากร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็ขายของกันอย่างเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า Alan Wake 2 ที่ผมเพิ่งไปลองเล่นมา ผมจะรู้สึกยังไงกับมัน มารับชมกันได้เลยครับ ถ้าจะให้พูดถึง Alan Wake คุณจะนึกถึงอะไร ถ้าเป็นผม ผมจะนึกถึงเกมที่มีนักเขียนนิยายสยองขวัญชื่อดัง ที่บังเอิญเนื้อหาในนิยายสยองที่เขาเขียนเนี่ยมันดันเกิดขึ้นจริง พี่อลันก็เลยต้องแก้สคริปต์ไปมาเพื่อให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามที่หวัง แต่ว่าซวยหน่อย นั่นคือพี่แกดันติดอยู่ในวังวนลูปนี้มานานกว่า 13 ปี ใช่ครับ 13 ปี เป็น 13 ปีที่พี่แกเขียนวนไปวนมาจนผู้เล่นคิดว่ามันจะไม่มีวันจบซะแล้วจนในที่สุดเหตุการณ์ในภาคนี้ก็ได้เริ่มขึ้น เหตุมันเกิดเนื่องจากได้มีฆาตกรรมระทึกขวัญ โดยมีเหยื่อถูกสังหารด้วยการควักหัวใจ แถมเหยื่อก็ดันเป็นเจ้าหน้าที่ FBI ที่หายตัวไปเมื่อ 13 ปีก่อน ซ้ำร้ายเบาะแสที่มันอยู่ในตัวเหยื่อมันคือบทสคริปต์ของนักเขียนนิยายชื่อดัง ซึ่งแน่นอนครับว่ามันคือของ Alan Wake เป็นไงบ้าง เขาเปิดเรื่องมาได้น่าสนใจไหม ถึงเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าอลันน่ะมันคือตัวเอก มันไม่น่าใช่คนร้าย แต่สคริปต์ของพี่อลันดันไปอยู่ในนั้นได้ยังไง อันนี้แหละคือน่าสนใจที่สุดมันก็เลยทำให้การเล่าเรื่องของเกมเนี่ยมันต้องเน้นไปที่การสืบสวน และด้วยเนื่องจากที่ตัวเอกในภาคนี้อย่างซากาแอนเดอร์สันเธอเป็น FBI การเล่าเรื่องมันก็เลยเป็นแบบที่ FBI ต้องไปสอบสวนไปหาหลักฐาน แล้วก็เอาพวกเบาะแสเรื่องราวภาพถ่ายมาไปติดต่อกัน เนี่ยใครที่ชอบหนังพวกสืบสวนที่เขาชอบทำแบบเรื่องราวที่เอาเบาะแสมาโยงกันบนบอร์ด เกมเนี้ยมันจะเล่าเรื่องแบบนั้นเลย เพียงแต่เรื่องราวที่เจซากาต้องเข้ามาพัวพันเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือเรื่องเหนือธรรมชาติ และมันก็เป็นความเหนือธรรมชาติในรูปแบบของเกมสยองขวัญ เพราะงั้นทุกอย่างมันเลยจัดมาเต็ม ไม่ว่าจะเป็นความหลอนความลึกลับ และก็ความงงที่ผู้เล่นจะต้องแบบอีหยังวะตามสไตล์เกมค่ายนี้ แต่ก็นั่นแหละครับ ผมว่ามันเจ๋งดี คือส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบดูหนังพวกแนวสืบสวนอยู่แล้วอะพอเขาเอามานำเสนอแบบนี้ที่บวกความสยองขวัญเข้าไป ผมนี่รักเลย แล้วกับ Alan Wake ตัวเอกเก่าของเราล่ะ ยังมีบทอยู่ไหม แน่นอนครับว่ายังไงก็ต้องมี เพราะว่าชื่อเกมมันก็บอกอยู่ว่า Alan Wake แต่ว่าในเมื่อเขาได้นำเสนอตัวเอกใหม่อย่างซาก้าเพิ่มเข้ามา ดังนั้นคนที่จะนำพาเรื่องราวให้ดำเนินไป มันก็เลยต้องมี 2 ตัวละครนี้มาช่วยกันแบก ซึ่งผมชอบตรงที่ว่าทั้งอลันและก็ซาก้าเขาจะเล่าเรื่องกันต่างกันชัดเจน ซาก้าจะเป็น feel FBI สืบสวนหาความจริง ส่วนอลันจะเป็นแบบมึนๆอึนๆยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในโลกความจริงหรือยังติดอยู่ใน Dark Place ทำให้มุมมองการเล่าเรื่องของเฮียอลันมันดูสับสนดูอึดอัดจับต้นชนปลายไม่ถูก แล้วมันก็จัดเต็มมากในเรื่องกลิ่นอายของหนัง psychological มันทำให้ผมรู้สึกว่าหลายๆฉากมันเหมือน The Evil Within อะสำหรับเรื่องเนี้ยใครที่ไม่เคยสัมผัสเกมแนวนี้มาก่อนก็ไม่น่าจะชอบกัน แต่ว่าถ้าเกิดจะถามว่าผมชอบไหม อันเนี้ยคือผมชอบมาก ถึงหลาย ๆ อย่างผมจะเข้าไม่ถึงหรือยังไม่รู้เรื่องก็เหอะ แต่ก็ยอมรับเลยว่าวิธีการเล่าเรื่องมันสนุก คนบ้าอะไรอยากให้เรื่องราวเป็นแบบไหนก็เปลี่ยนบทเอา ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วไม่ work ก็เปลี่ยนอีก แค่บางทีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันอาจจะทำให้เรางงเฉยๆ และถึงแม้ว่าคุณอาจจะชอบ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ยอมให้เราเล่นแค่ตัวละครตัวใดตัวหนึ่ง มันจะต้องมีสักจุดอะที่เล่นแล้วเราจะต้องรู้สึกว่ามันตันทำให้เราต้องสลับเนื้อเรื่องมาเล่นอีกตัวละครหนึ่ง แค่เพียงสุดท้ายแล้วเนื้อเรื่องมันก็จะมาชนกันอยู่ดี ซึ่งถ้าเกิดคุณเล่นจบแล้วมีบางอย่างที่ไม่ get อันนี้ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าผมเองก็ไม่ get อยู่หลายจุด แนะนำว่าถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนจริงๆ ก็ไปหาอ่านพวกบทสรุปเอาดีกว่า อย่างผมเนี่ยผมงงแดกหลายอย่างเลย อย่างไอตัวละครเนี่ยตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ แล้วทำไมอยู่ๆมันมาโผล่ตรงนี้ได้ คือเรื่องราวทำไมมันดูสับสนได้ขนาดนี้อ่ะ แต่พอไปอ่านคนที่เขาเขียนสรุปเรื่องราวเก่งๆให้ฟัง ผมนี่ก็อ๋อ คือภาพรวมอ่ะมันเข้าใจยากนะ แต่ผมก็ต้องยอมรับว่าเล่นแล้วมันก็ยังสนุก สงสัยรางวัล Best Director ของปีนี้ Alan Wake 2 น่าจะจองตำแหน่งนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วในส่วนของ gameplay ล่ะ มันเป็นยังไง มันสนุกไหม อันนี้ผมบอกเลยครับว่าใครที่ชอบ gameplay ของภาคแรก เกมนี้มันจะไม่ใช่เกมในแบบที่คุณหวัง เพราะว่าภาคนี้เขาจะเน้นในเรื่องการหาเบาะแส และก็เน้นการดำเนินเนื้อเรื่องค่อนข้างหนัก อย่าง chapter แรกเนี่ย พี่แกให้เราหาเบาะแสทั้งเรื่องแล้วก็เอามาผูกกัน กว่าจะให้ยิงปืนก็รอไปแล้วเกือบชั่วโมง แล้วคือหลาย ๆ chapter มันก็เป็นแบบนี้เลยศัตรูมันมีน้อยจนบางฉากถึงขั้นไม่มีเลย ดังนั้นเกมเนี่ยมันเลยไม่ใช่เกมแอคชั่นที่แบบยิงกันฝุ่นตลบแบบภาคแรกแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดจะถามว่ามีไหม moment แบบยิงกันอะมันมีแถมมาแต่ละทีโคตรตื่นเต้นเลย แต่ยังไงซะมันก็ไม่ได้แอคชั่นจ๋าแบบที่เราคุ้นเคย เพราะว่าภาคเนี่ยเล่นปั๊บแล้วก็รู้เลยว่าเกมนี้มันเกม Survival Horror ชัดๆ เพราะทุกอย่างมันยากขึ้น แล้วอะไรบ้างอะที่มันยากขึ้น อย่างแรกไฟฉายไม่สามารถใช้งานด้วยการส่องธรรมดาได้แล้ว ถ้าเกิดอยากส่องก็ต้องส่องแบบเล็งส่องเท่านั้น แล้วแบตไฟฉายมันไม่เหมือนกับภาคที่แล้วอะที่แบบมันจะหมดเร็วหมดช้ามันก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการส่อง แต่ในภาคนี้ส่องหนึ่งครั้งแบตลดลงทันที1แถบอะไรกันไฟฉายยี่ห้อไหนวะเนี่ยแล้วระบบการหลบเนี่ยมันไม่ใช่แบบภาคที่แล้วอะที่แบบถ้าเกิดกดทันจะเป็นการหลบแบบ perfect dodge แต่ว่ามันจะกลายเป็นการหลบที่แบบฉะหลบเฉยๆถ้าเกิดหลบผิดทิศหรือว่าหลบไม่พ้นระยะก็เรียบร้อยโดนไปซะแค่ถ้าเกิดใช้ดีๆมันก็พลิกแพลงได้เยอะอย่างตอนโดนตบคว่ำเนี่ยมันก็ใช้ในการกระโจนลุกขึ้นมาได้ไม่งั้นคุณก็จะโดนย่ำอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วสิ่งที่เขาเน้นย้ำเลยนะว่าเกมเนี่ยมันคือ Survivor Horror นั่นคือการใช้ไอเทมยกตัวอย่างเช่นระบบพลังชีวิตภาคนี้จะไม่มีการวิ่งเข้าหาแสงและฮิวเลือดอีกแล้วเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนมาให้ใช้ไอเทมในการฟื้นฟูพลังชีวิตแทนแล้วคุณดูความอืดอาดในการแปะพลาสเตอร์ของเกมนี้กว่าจะฮิวเสร็จเผลอๆมันโดนไปแล้วอ่ะอันนี้คือยังไม่นับยากล่องใหญ่อีกนะนั่งพันแผลชิลมากอย่างกับเล่น Left 4 Dead คือมันเหมือนจะง่ายขึ้นเพราะว่าเราพกยาได้แต่พอต้องเอามาใช้จริงกับสถานการณ์ที่ต้องเจอศัตรูเยอะๆคือแบบขอเหอะเอาเสาไฟฟ้าฮิวเลือดกลับมาได้ไหมแล้วก็อย่างอีกเรื่องที่มันชัดเจนเลยนั่นคือเรื่องอาวุธในเรื่องอาวุธเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะมันคือ Resident Evil ชัดๆคือไม่ใช่ว่าอาวุธมันเหมือนกันนะแต่ feel ที่แบบเก็บได้จำกัดจะต้องเอาอะไรสักอย่างไปยัดลงกล่องถ้าเกิดไม่เหมือน Resident Evil ก็ไม่รู้จะเหมือนเกมไหนแล้วดังนั้นภาคเนี่ยมันเลยชัดเจนมากในเรื่องของ Survivor Horror ยามีน้อยกระสุนมีน้อยไฟฉายลดไวและก็มีจำกัดถึงศัตรูมันจะไม่เยอะเหมือนกับภาคแรกแต่ใช้ไม่ดียังไงมันก็มีไม่พอโชคดีที่ภาคนี้เขามีระบบเอาไฟฉายทุบหน้าใส่เข้ามาให้ถ้าเกิดไม่มีแบบภาคแรกเนี่ยตอนกระสุนหมดผมก็ไม่รู้แล้วว่าต้องทำยังไงต่อจริงๆภาคแรกก็คือ Survivor Horror เหมือนกันนะเขาเคลมมาเลยแต่ผมเล่นแล้วผมว่ามันแอคชั่นน่ะส่วนภาคเนี่ยโคตรชัดแล้วสำหรับของใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาล่ะมีไหมมันก็มีก็อย่างเช่นเครื่องประดับที่ใส่แล้วจะบวกความสามารถเป็นเปอร์เซ็นต์รวมไปถึงสร้อยกันตายที่ถ้าเกิดพลาดตายมันก็จะพังไปเลยแล้วก็จะมีระบบในการอัปเกรดความสามารถด้านต่างๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพวกอาวุธไฟฉายการหลบหรือแม้แต่การเคลื่อนที่ซึ่งแน่นอนว่าการจะอัปเกรดพวกมันมันก็ต้องใช้ทรัพยากรแต่ทรัพยากรพวกนี้เป็นอะไรที่หาค่อนข้างยากเมื่อเทียบกับเกมอื่นเพราะว่ากว่าที่เราจะได้มาเราก็ต้องทั้งสังเกตทั้งแก้ปริศนาในส่วนนี้บอกเลยไม่มีอะไรที่มันง่ายแถมปริศนาในเกมเนี่ยมันยากชิบหายพวกแบบให้ไปหากุญแจมาเปิดง่ายๆไม่มีทางครับทั้งต้องอ่านต้องตีความต้องสังเกตคำใบ้ต้องส่องด้วยไฟฉายคือบอกตามตรงเลยว่าบางทีมันก็น่าเศร้าอะนั่งแก้ปริศนาซะยากเพื่อของแค่นี้เนี่ยนะคิดไปคิดมาไม่คุ้มเลยแต่ยังไงซะอันเนี้ยผมต้องยอมรับว่าการสำรวจภายในเกมมันสนุกจริงๆด้วยความที่แมปในเกมเนี่ยเขาจะเป็นการแบ่งโซนที่มันค่อนข้างกว้างแล้วการสำรวจมันก็ไม่มีอะไรบอกทางชี้เราทั้งนั้นอยากจะไปตรงไหนของแผนที่อันเนี้ยพึ่งแผนที่ล้วนๆมันเลยทำให้การที่เราสำรวจหาอะไรสักอย่างในเกมเนี้ยมันสนุกคือบางพื้นที่อ่ะเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปเลยก็ได้เพราะมันไม่มีทั้งเบาะแสหรือของสำคัญแต่บางทีมันมีพวกเครื่องประดับไม่ก็อาวุธใหม่ๆซ่อนอยู่แล้วใครจะอยากพลาดอ่ะจริงไหมแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบสำรวจให้มันทั่วถึงแล้วกลัวว่าจะมีอะไรพลาดไปอันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเกมจะมีระบบ Fast Travel ไปมาระหว่างแมปด้วยการใช้รถซึ่งมันจะทำให้เกมเนี่ยกลายเป็นเหมือนเกม Open World ในการออกสำรวจขนาดย่อมไปเลยเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องที่มันเจ๋ง ในส่วนที่เขาเอามาให้เล่นเขาก็ทำได้เจ๋งไม่แพ้กัน แต่ถึงอย่างนั้นยังไงผมก็ต้องบอกว่าเกมเนี้ยเข้าถึงยากมาก เพราะทุกอย่างภายในเกมตั้งแต่ต้นจนจบ มันก็แทบไม่มีอะไรเคยบอกใบ้เราเลยทั้งนั้น ที่บอกชัดที่สุดเลยอ่ะมันก็แค่ objective มันจะไกด์แค่ประมาณว่าให้เราออกจากที่แห่งนี้ไม่ก็ต้องไปหาคุยกับคนคนนี้ แต่ว่าอยู่ตรงไหนไปตรงไหนไม่คิดจะบอกหน่อยเหรอ เอาที่แบบบอกใบ้ชัดที่สุดเลยก็แค่สถานที่อ่ะ ส่วนถ้าเกิดไปถึงแล้วต้องทำไงต่ออันนั้นไปงมเอง อันนี้คือยังไม่นับการใช้ Angel Lamp ของอลันอีกนะครับ คือ Angel Lamp เนี่ยมันคือไอเทมเอาไว้ดูดแสงจากที่หนึ่งเพื่อเอาไปปล่อยอีกที่หนึ่ง คือถ้าเกิดถามว่าจะทำไปทำไม อันเนี้ยมันจะคล้ายกับการเปิดประตูมิติที่เรามองไม่เห็น ก็เช่นอย่างว่าถ้าเกิดข้างหน้าเนี่ยไฟมันดับ แต่ถ้าเกิดไฟมันติดมันอาจจะเป็นทางไปต่อ ซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งมันก็อาจจะสลับกัน และอันนี้ทำผมงงแตกมาหลายครั้งแล้ว นั่นคือพลังในการเปลี่ยนสคริปต์ คือมันจะอารมณ์ประมาณว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างที่ข้างหน้า แต่ว่าบทสคริปต์ที่อลันมีมันยังใช้งานไม่ได้ เราก็เลยต้องสลับหาเอาสคริปต์ที่มันใช่เอามาใช้ ในส่วนนี้ของซาก้าก็มีเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นในเรื่องการสืบสวน ถ้าเกิดเรายังผูกเรื่องได้ไม่ดีพอ จนตัวละครไม่สามารถเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เกมมันก็จะไม่ให้เราไปต่อ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอลันหรือว่าซาก้า การสำรวจมันโคตรสำคัญเลย ถึงบริบทมันจะต่างกัน อย่างเช่นว่าซาก้าต้องหาเบาะแสเพื่อเชื่อมเรื่องราว ส่วนอลันก็ต้องสำรวจเพื่อหาสคริปต์ไม่ก็หาแรงบันดาลใจในการเขียน แต่ยังไงมันก็เหมือนกันตรงที่ว่ามันก็ต้องสำรวจครับ เพราะว่าเกมเนี่ยการสำรวจมันคือทุกสิ่งทุกอย่าง การตีความอะดำน้ำเอาก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่สำรวจยังไงมันก็ไม่ให้เราไปต่อ คือในเรื่องภาพรวมเนี่ยผมคิดว่ามันคือเกมที่เข้าถึงได้ยากมากเลยนะ เนื้อเรื่องก็ artist เข้าใจยาก การนำเสนอยังจะมาหลอนน่ากลัว แถม gameplay ดันเล่นยากอีก แล้วคือคิดดูว่าเกมปี 2023 แต่มันคือเกมที่ทำให้คนหาทางไปต่อไม่เจอ ถ้าเกิดจะไม่บอกว่านี่มันคือเกมที่เข้าถึงยาก ผมก็ไม่รู้ว่าจะนิยามมันยังไงแล้ว แล้วคือมันแปลกตรงที่ว่าภาคแรกอะอะไรๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนี้ แต่ไงกับภาค 2 มันถึงได้ยากจนเป็นเกมคนละเกมขนาดนี้กันนะ ดังนั้นนี่จึงไม่ใช่เกมที่เหมาะกับทุกคนเลย หากใครจะหวังมาเล่นเอามันหรือเล่นคลายเครียด เผลอๆคุณเองอะจะเครียดแดกไปซะเอง แต่ถ้าเกิดสมมุติคุณสามารถรับได้ทุกอย่างในเรื่องความยากที่ผมว่าไป ยังไงนี่ก็คือหนึ่งในเกมน้ำดีแบบไม่ต้องสงสัย จะว่าไปมันคล้ายๆ Red Dead 2 อะที่แบบ 2 ชั่วโมงแรกน่าเบื่อมาก แต่หลังจากที่ผ่านไปได้คอนเทนต์มันก็เริ่มจัดเต็ม เริ่มทำโน่นทำนี่ได้เยอะ แล้วมันก็จะเริ่มสนุก แค่ความสนุกที่ผมว่าไป มันอาจจะเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ยากไปสักหน่อยสำหรับคนที่เข้าไม่ถึง และเรื่องสุดท้ายที่ยังไงก็ต้องพูดถึงเพราะเป็นจุดเด่นมากของภาคนี้นั่นคือในเรื่องกราฟิก เพราะว่าอันเนี้ยผมตื่นเต้นตั้งแต่ที่ผมรู้ว่าเป็น Remedy แล้ว ก็คุณลองดู Alan Wake ภาคแรก Quantum Break หรือแม้แต่ Control คือเกมไหนบ้างอะที่มันไม่ใช่ผู้นำกราฟิกแห่งยุค แล้วกับ Alan Wake 2 มันก็ไม่ทำให้ผมผิดหวัง เพราะว่าภาพในเกมเนี้ยคือสวยแบบสวยสัสสัสแอนิเมชันของเราและก็ศัตรูคือแบบ capture มาเลยอย่างดี ต้นไม้ใบหญ้าก็ละเอียดอ่อนและก็พริ้วไหวอย่างกับของจริง และที่สำคัญเลยถ้าเกิดคอมคุณแรงมากพอในการเปิด Ray Tracing แสงที่คุณได้มันจะสะท้อนสมจริง จนผมนึกว่ามันคือของจริงอะไรอย่างนั้นเลย คือที่พูดเนี่ยผมไม่ได้อวยนะ เพราะถ้าเกิดเอาตัวละครกับ HUD ออกไปแล้วเหลือแค่ฉากอะถ้าเกิดจะบอกว่านี่คือภาพถ่ายในโลกแห่งความจริง ผมก็เชื่อ มี 2 อย่างอะที่ผมว่ามันยังไม่สวย อย่างแรกคือเลือดที่เขาทำตกยุค ส่วนอันที่ 2 ก็คือหน้าตาของตัวละครที่มันแข็งจนไม่น่าเชื่อว่านี่คือ Alan Wake แต่ว่าฉากไหนที่เขาใช้คนแสดงจริงๆ อันนั้นไม่นับเพราะว่ามันคือคนจริงๆ แต่นอกจากนั้นแล้วทุกอย่างภายในเกมโดยเฉพาะกับสิ่งแวดล้อม อันนั้นคือ perfect ถ้าเกิดจะถามว่าปีนี้ใครควรได้ The Best Graphics 2023 ผมว่าก็เกมนี้แหละที่เหมาะสม แค่ Best Director มันยังไม่พอไง พี่แกคงอยากได้ Best Graphic ไปอีกอัน แค่ว่ายังไงอย่าลืมนะครับ ว่านี่มันคือเกมของ Remdey ที่เกมของพี่แกไม่เคยเป็นมิตรต่อ PC เลยสักครั้ง อ่ะ ผมบอกสเปคเครื่องที่ผมใช้ test ก่อน CPU i9 13980HX การ์ดจอ RTX 4090 และ RAM 32 GB แต่คุณเชื่อไหมว่าสเปคที่จัดหนักขนาดเนี้ยเล่นแล้วยังกระตุก ผมก็เลยลองเปิดทั้ง Upscale ทั้ง Frame Generate ซึ่งมันก็ดีขึ้น คือเกมเนี้ย NVIDIA แนะนำมาเลยว่า DLSS 3.5 มันคืออะไรที่ดีที่สุด พอเปิดแล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆ เพราะถ้าไม่เปิดก็คือพินาศ ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดคอมพิวเตอร์เครื่องไหนที่มันแรงไม่พอและเอามาเล่นเกมเนี้ยมันก็ไม่น่าจะไหว เพราะจากข่าวที่เขาบอกมาว่า RTX 2060 ยังเล่นได้แค่ 30 เฟรม แล้วต่ำกว่านั้นมันจะเล่นได้ยังไง มันก็เลยแปลว่าการที่จะเล่นเกมเนี้ยคุณต้องการคอมที่แรงที่สุดเท่าที่คุณจะมีได้ บ้าไปแล้วนี่กะจะไม่ให้คนทั่วไปเล่นเลยว่างั้น แต่ว่าในทางกลับกันทำไมบน Xbox Series X หรือว่า Play 5 มันดันเล่นแบบ 60 เฟรมนิ่ง ๆ ได้ซะงั้น เอาจริงๆ ผมก็ไม่ค่อยแปลกใจนะ เพราะว่าเกมของ Remdey เนี่ยเขาเป็นลูกรักของคอนโซล และก็เป็นลูกชังของ PC ทุกเกมแหม เนื้อเรื่องกับ gameplay ยากไม่พอต้องมีตังค์ด้วยนะ ไม่งั้นคุณจะเล่นเกมนี้ไม่ไหว เอาเป็นว่าใครที่อยากเล่นเกมนี้แบบชิลๆ อย่างน้อยๆ ก็ต้องมีสักพวก 3060 ไม่ก็ 3070 ขึ้นไปก็ยังดี แต่ถ้าเกิดจัดเต็มได้มากกว่านั้นก็เยี่ยมไปเลย ส่วนเรื่องบั๊กอันเนี้ยผมมองว่ามันประปรายอะคือไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะมันมี แต่แค่ว่ามันเป็นบั๊กแบบพวกกราฟิกกระพริบไม่ก็อะไรติดขัดนิดหน่อย ไม่ได้เลวร้ายถึงขั้นเกมล่มเซฟหายเล่นไม่ได้อะไรขนาดนั้น เพราะงั้นอุปสรรคหลักๆ เลยคือมันกินเครื่องหนักมาก คุณก็ต้องมาเลือกเอาอะว่าจะซื้อคอมแรงๆเพื่อเล่นไปเลยดี หรือว่าจะซื้อคอนโซล next gen มาเล่น อันนี้ก็อยู่ที่งบแล้วก็ความพอใจแล้ว ซึ่งถ้าเป็นผมนะ ผมจะเลือกคอนโซลแน่นอน เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเกมของ Remdey มันไม่เคยดีต่อ PC เลยสักเกม ก็เหมือนเคยครับ บางอย่างก็ต้องรอ patch วนไป สรุปแล้วอะไรบ้างที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบในเกมนี้ เอาเรื่องที่ผมชอบก่อน เรื่องแรกเนื้อเรื่องมันแปลกน่าสนใจ และวิธีการเล่าเรื่องมันก็สุดยอด ส่วนเรื่องที่ 2 การออกแบบดีกราฟิกสวย ฉากไหนน่ากลัวก็โคตรน่ากลัว ฉากไหนผ่อนคลายมันก็รื่นรมย์ ส่วนเรื่องที่ 3 เพลงในเกมนี้โคตรติดหู ซึ่งผมไม่บอกว่าเพลงไหน อันนี้ลองไปหา OST มาฟังกันดู แต่ถ้าเกิดคุณได้เล่นเอง เพลงมันจะหลอนหูคุณไปอีกนาน ผมนี่ฟังแล้วอยากหยิบกีตาร์มาโซโล่ตามเลย ส่วนสำหรับข้อเสียเรื่องแรกคือเกมมันเข้าถึงยากโดยไม่จำเป็น คือบางอย่างอ่ะใบ้ให้เราสักนิดหนึ่งก็ได้ ไม่เห็นจำเป็นต้องให้เราเสียเวลาขนาดนี้เลย ส่วนเรื่องที่ 2 เกมเนี่ยไม่ว่ายังไงมันก็กินเครื่องเกินไป คือมันสวยว้าวอ่ะมันใช่ แต่ว่าเกมที่มี map กว้างและก็ละเอียดกว่านี้เขาก็ยังไม่กินเครื่องขนาดนี้ คิดว่าในส่วนนี้อนาคตยังไงก็ต้องมี patch แก้บ้าง คือแบบอย่างน้อยๆเลยอ่ะ คือเครื่องที่มันแรงทะลุความต้องการ มันก็ไม่ควรจะ lag อ่ะก็ประมาณนั้นสำหรับข้อดีข้อเสียที่ผมรู้สึก ซึ่งก็ทั้งข้อดีและก็ข้อเสียที่ผมว่าไปทั้งหมดเนี่ยอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้น แนะนำว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็แนะนำให้ไปลองเล่นกันเองจะดีที่สุดครับ ก็นั่นแหละครับประสบการณ์ในการเล่นเกม Alan Wake 2 ที่ผมเอามาฝาก โดยรวมแล้วผมถือว่าเกมเนี่ยคือเกมเทพที่สมการรอคอยมากเกมหนึ่ง แต่ยังไงมันไม่ใช่เกมที่เหมาะสำหรับทุกคนเลย หากใครที่อยากเล่นผมแนะนำให้มีความพร้อมในเรื่องพวกนี้ไว้ก่อน อย่างแรกภาษาคุณต้องแน่น อย่างที่ 2 คุณต้องช่างสังเกตและก็ต้องตีความเก่ง อย่างที่ 3 คุณต้องอดทนเล่นเกมยากๆได้ อย่างที่ 4 คอมคุณต้องแรง ไม่งั้นคุณก็ต้องมีพวกเครื่องคอนโซล Next Gen ถ้าเกิดคุณขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผมว่าไปแล้วหามาเล่น เกมมันอาจจะไม่สนุก คืออย่างน้อยๆอะรอ mod ซับไทยก่อนก็ยังดี ให้แบบเอาวะ ถึงเกมมันจะยากแต่อย่างน้อยเข้าใจบทสนทนามันก็ยังดี แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีทุกอย่างที่ผมว่าไปครบ อันเนี้ยผมก็แนะนำให้ซื้อ เกมราคาถูกมากทั้ง PC และก็คอนโซลเมื่อเทียบกับคุณภาพ และก็พวกทั้งเนื้อหาทั้งการเล่าเรื่องทั้ง gameplay ทั้งกราฟิก เกมเนี่ยมันก็สามารถเข้าไปชิงรางวัล Game of the Year ได้แบบไม่มีเขิน แต่จะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีโอกาสผมแนะนำให้ไปลองเล่นกันดู เพราะว่า Remdey เขาอุตส่าห์อวยมาสักขนาดเนี่ยเขาอุตส่าห์เอาเกมที่ผมนึกว่าเขาจะไม่ทำแล้วมาสานต่อจนเทพได้ขนาดนี้ ถ้าเกิดใครเป็นคอเกมสยองขวัญแล้วไม่ได้เล่น ผมบอกเลยว่ามันน่าเสียดายจริงๆ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเล่นแล้วเล่าตัวแรกถูกใจกันไหม คือที่ผมเปลี่ยนจากการรีวิวมาทำช่วงนี้ไม่ใช่ว่าผมเกลียดการทำรีวิวนะ คือผมก็ชอบแหละ แต่ผมแค่รู้สึกว่าช่องไหนเขาก็ทำรีวิวกันนะผมก็เลยอยากลองทำอะไรให้มันดูเป็น Exclusive Content ดูบ้าง ผมก็เลยมาดูว่าจุดเด่นของช่องเรามันคืออะไร ซึ่งมันก็คือการนำเสนอในรูปแบบที่เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง งั้นก็ลองเอารีวิวมาทำแบบนั้นมันก็น่าจะดีนะ ผลปรากฏว่ามันทำให้ผมสนุกใช้ได้เลย ผมคิดว่าถ้าเกิดเกมมันถูกใจ ผมก็จะเล่าได้แบบมันหยดและก็เต็มที่ได้กับมัน ส่วนถ้าเกิดผมไม่ชอบ ผมก็น่าจะสวนได้แบบสะใจเช่นกัน เอาเป็นว่าชอบหรือว่าไม่ชอบช่วงนี้ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าเกิดชอบเอาไว้เกมใหม่ๆที่ผมจะเอามาเล่นในวันหน้า ผมจะเอามานำเสนอแบบนี้แน่นอน แต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ